อันนี้จะเป็นน้ำหมักของตัว พวกเศษ น้ำหมักงามมาก เดี๋ยวจะเอาที่ถังเล็กก่อน ถังเล็กไปใช้ก่อน
เออ โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนได้ไปผสมน้ำซะหน่อย
ค่ะ นี่ถังหมักน้ำหมักเยอะแยะเลยนะคะ น้ำหมักของอาอิ๋งค่ะ ทำ เอ่ออันนี้ก็ใช่ค่ะในถังนี้ก็เต็มเลยนะคะ น้ำหมักเยอะแยะเลยค่ะนู่นไงเป็นโอ่งมังกรเลยนะคะแล้วก็ถังสีค่ะ ทำน้ำหมักไว้นะคะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะไป เพิ่มน้ำสักให้เต็มกระแป๋งก่อนนะคะเต็มคุถังก่อนค่ะ
อาอิ๋ง YouTube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูกล้วยเครือใหญ่ๆสวยๆหวีใหญ่ๆนะคะใหญ่มากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยให้กล้วยนะคะ เพื่อให้เขาลูกโตลูกสวยมากๆเพราะว่าเขาเครือใหญ่มากนะคะ กลัวลูกไม่โตค่ะวันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมด้วยค่ะมาทำด้วยกันมาใส่ปุ๋ยด้วยกันนะคะ เครือใหญ่มากๆเลยค่ะเครือนี้ยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษๆเลยนะคะหญิงเอาสายวัดมาวัดแล้วค่ะวันนี้จับกล้องเองอยู่นะคะก็เลยแบบสถานที่มันขรุขระค่ะก็เลย ไม่ได้วัดให้ท่านผู้ชมดูนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ อะไรตรงที่ชานล้างถ้วยของอาอิงนะคะตรงนี้นะคะ กล้วยก็หลายกอหลายต้นมากเลยค่ะเพราะว่าเราปลูกไว้กินนะคะปลูกไว้กินเราไม่ได้เป็นปลูกว่าทำธุรกิจขายก็เลยไม่ได้แยกหน่อเดี๋ยวจะออกไปปลูกที่อื่นอยู่ค่ะ แต่ก็เอาจะตัดทิ้งก็เสียดายนะคะแต่เขาเป็นเครือทีไรเขาก็ใหญ่ทุกทีค่ะก็เลยไม่ได้แยกหน่อออกห่างๆนะคะ
ก็เลยมีสิบหน่อสิบต้นเลยนะคะอยู่ที่บริเวณนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะว่าใหญ่แค่ไหนนะคะใหญ่มากๆใหญ่จริงๆค่ะ ดูใหญ่จริงๆนะคะท่านผู้ชมใหญ่มากๆแล้วก็ลูกโตลูกสวยด้วยนะคะสมบูรณ์มากๆเลยค่ะนะคะ นี่นี่ตรงชานล้างถ้วยของไอ้อิงค่ะเป็นชานบ้านนอกเนาะล้างถ้วย ล้างผักล้างอะไรก็คงจะทิ้งเศษนะหวีนั้นนะโหนับดูนะคะสามสิบลูกเลยนะคะนับแล้วค่ะใหญ่มากๆเลยนะคะโอ้ยสวยมากค่ะ ดูลำดูเครือเขาเครือก็ใหญ่นะคะดูหวีหวีก็ใหญ่ค่ะ ลูกก็ใหญ่ค่ะดูสมบูรณ์ไปหมดเลยนะคะแต่ก็ ไม่ไม่ได้ค่ะลูกยาวลูกสวยด้วยนะคะไม่ไหว เดี๋ยวกลัวเพิ่ม เพิ่มปุ๋ยให้ดีกว่านะคะวันนี้ก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยหวานนะคะสูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ค่ะเป็นปุ๋ยหวานหนึ่งตัวหนึ่งชนิดนะคะ เพิ่มฮอร์โมนและธาตุนะคะ ให้กล้วยเพิ่มผลผลิตให้กล้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยจ้า ค่ะวันนี้มีสองตัวด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือน้ำหมักนะคะแล้วก็เป็นผลไม้รวมนะคะตัวนี้ค่ะใส่กากน้ำตาลนะคะเราหมัก เพื่อใส่พืชผักของเรานะคะนี่แหละค่ะสีชมพูสวยๆหวานๆนะคะ ผสมกับหกสามสามของปานินทองนะคะ นี่วันนี้ล่ะค่ะเราจะมาใส่ ในกล้วยนะคะให้ รสชาติหวานอร่อยนะคะเพิ่มมั่งค่ะ ตรงนี้ดาหญ้า วันนั้นดายหญ้าค่ะก็เลยเอาหญ้ามาปกคลุม กอเหง้าของไอ้ต้นกล้วยไว้นะคะ อืม เวลาดายหญ้าก็เอามาเสริมค่ะมาเสริมใส่ ทีนี้เนี่ยก็จะเทราดเลยนะคะเดี๋ยวรดน้ำตามเยอะๆรดห่างๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องรดใกล้ๆบริเวณ โอเค เดี๋ยวเราทีนี้เราก็รดน้ำตามนะคะ เปิดน้ำก่อน ค่ะเราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยเคมีอินทรีย์แล้วนะคะเราก็รดน้ำให้ ช่ำๆแฉะๆก็ได้นะคะเพราะว่ากล้วยเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำเหมือนกันค่ะถึงเขาจะเป็นพืชอุ้มน้ำแต่เขาก็ชอบน้ำนะคะรดน้ำให้ฉ่ำให้แฉะก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้นี่ ค่ะเราในส่วนหนึ่งนะคะที่เนี่ยใช้ไม้ค่ะค้ำไว้เลยนะคะไม่ให้ เครือกล้วยมันหักค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งต้องมาเพิ่มอีกแล้วนะคะเพิ่มที่ค้ำอีกค่ะถ้างั้นเขาจะคอหักเพราะว่าเขาหนักเครือกล้วยมากนะคะ เราก็จะเอาไม้มาค้ำ ค่ะ ค้ำไว้นะคะโน่นค้ำค้ำตรงนู้นเลยนะคะอันนี้ไม้นี่ค่ะค้ำ ค้ำตรงคอกล้วยนะคะตรงนั้นเห็นไหมคะนี่ ตรงนี้แหละค่ะเราใช้ไม้ค้ำคอกล้วยไว้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้กล้วยของเราคอหักค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะได้เอามาค้ำต่ออีกนะคะจะต้องให้พ่อบ้านมาทำค่ะ ค่ะหญิงก็ ค่ะคลิปนี้หญิงก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้ค่ะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ยบำรุงให้กล้วยยิ่งลูกโตลูกใหญ่ลูกสวยกว่าเดิมนะคะหวานอร่อยมากค่ะ
ใหญ่มากค่ะ
ค่ะถึงต้นจะไม่สวยนะคะถึงสถานที่ที่กล้วยปลูกนี้ไม่สวยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ทำให้กล้วยของอาอิงนี่เครือใหญ่มากนะคะหวีใหญ่มากลูกใหญ่มากลูกโตมากค่ะชอบมากเลยนะคะค่ะวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ยให้ต้นกล้วยให้เครือกล้วยของอาอิงนี่ยิ่งลูกใหญ่ลูกโตลูกสวยกว่าเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมช่องหญิง YouTube นะคะสวัสดีค่ะ